โสนันโตโวนโตเยเทวาสังกาสมากตารุราเทพันดาเจ้าทั้งหลายภายเบื้องบนมีนาธิปติราชเจ้าเป็นเขาเป็นเงาเป็นประธานกัดทั้งโสลสะพมตนทะลงวิมานเดชพระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทร์จอดแยงปนหงตรัศมีหงเวหา พระราหูอสุรินทา ตนมืดฟ้ามุมืดหนาสัวเวหนตนดาลงวิมานปราสาทในอากาศกัดทางเท้าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่ มีพญาตตาลตาพญาเวลุลหาพญาเวลุปกาพญา กุเว ลุลาเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพดาเจ้าทั้งหลาย อัญญายังอยู่ผู้ผู้ป่าสัตตบัวลาพันจึงพร้อมกันมา ถวายบาททางพญานาคราชเพื่อนพังนาทีหลวงพวงภูมิบาลและลิงลำตนพร้อมพำจักขุวิญญาณตนทะลุงวิมานยังพร้อมกับทางพญายมราชเจ้าหอละดีนางน้อยธรณีนอนแนบนำถูกเทือนธรรมนางน้อยเมียคลา อ่านทักษาในมนุษย์สุดแห่งของเมืองคนในวังวนและยานามทุ่งเดือนทำหินผา ในไฟนายานกวงกวงเขตพื้นปัทภีโบกลณีและยอมยา สุดแรงลามหาไมนิโคตโอสีทั้งเจดีย์แก้วกูตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานี ในเมืองจันทบุรีลานสางลวงกวงและลวงฮีไตดีพี เหนือฟ้าใดฟ้าดังกำไฟใสกรุงศรีอโยธยากำไฟฟ้าเด่นแก้วเป็นเขตตนสถิตอยู่ในประเทศของอาณา เทพันดาเจ้าทั้งหลายอันหักษายังพระธาตุพนมบรมมาเจดีย์สีพระธาตุหลวงเป็นเขากับตั้งเทพันดาเจ้า อันหักษายังจตุภูพระธาตุพระบาทผู้นำลอดอาจน้องหานหลวงกัดทั้งปวงเทพพันดาอันหักษายังบวรพระพุทธศาสนาในขอบเขตคันทัสสีมา ขออัญเชิญเทพพันดาเจ้าทั้งหลายจงเสด็จลีลาลงมาประสุมสมนมกันนาสถานที่นี้เพื่อมาฟังคำฟุ้งขาทั้งหลายจะกล่าวทุกตนทุกองค์ก็ขาเถินสพเพ เทวาสักจังอาราธนังกโล มา